ชาวราศีกุมเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวกุมจะมีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ของตนเองในที่ทำงานดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะส่งเสริมให้คุณมีความมั่นใจและกล้าแสดงออกมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ที่คุณอยากทำมานาน อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเนื่องจากดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้ง่ายควรตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนนำเสนอหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้มีโอกาสที่ดีที่จะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสัมภาษณ์และอัปเดตประวัติการทำงานให้ทันสมัย คำแนะนำใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นตัวของตัวเอง ให้เต็มที่ในการทำงานแต่ต้องระมัดระวังในการสื่อสารและตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วน ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวกุมมีแนวโน้มที่ดีขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีพิจิก จะส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม หรือมีช่องทางการเงินใหม่ๆ เข้ามาอาจเป็นโบนัสเงินรางวัลหรือรายได้จากงานเสริม อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่ยังคงอยู่ในราศีกุมจะเตือนให้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จนเกินไปนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นวางแผนการออมหรือการลงทุนระยะยาว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากนักลงทุน หรือพันธมิตรทางธุรกิจแต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ คำแนะนำใช้โอกาสทางการเงินที่เข้ามาอย่างชาญฉลาดวางแผนการใช้จ่าย และการออมอย่างสมดุล และระมัดระวังการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้ ด้านการเรียน สำหรับชาวกุมภ์ที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีความกระตือรือร้นและสนใจในการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นโครงการวิจัย หรือการทำวิทยานิพนธ์ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ซึ่งจะช่วยให้งานของคุณโดดเด่น อย่างไรก็ตามดาวเนปจูนที่โคจรย้อนในราศีปลาอาจทำให้คุณเกิดความสับสน หรือไม่แน่ใจในเป้าหมายการศึกษาของตนเองควรใช้เวลาในการทบทวน และวางแผนการเรียนอย่างรอบคอบ สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรเริ่มวางแผนการอ่านหนังสือ และทบทวนบทเรียนตั้งแต่ต้นเดือน เพื่อให้มีเวลาเพียงพอในการเตรียมตัว คำแนะนำใช้ความกระตือรือร้นและความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนรู้แต่ต้องมีการวางแผนและจัดระเบียบการเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวกุมภ์ที่ประกอบธุรกิจหรือทำงานด้านการขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีไหวพริบและความสามารถในการเจรจาต่อรองที่ดีขึ้น ช่วงต้นเดือนอาจมีการติดต่อจากลูกค้าใหม่ หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์และขยายเครือข่ายทางธุรกิจของคุณ ในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่เข้าสู่ราศีตุลจะกระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้น ในการทำการตลาดและโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือจัดโปรโมชั่นพิเศษ อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการจัดการด้านการเงินและสต็อกสินค้าดาวเสาร์อาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือปัญหาในการจัดส่งสินค้าควรมีการวางแผนและเตรียมการล่วงหน้าอย่างรอบคอบ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการปรับปรุงเว็บไซต์ หรือช่องทางการขายออนไลน์ของคุณการใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัล จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำแนะนำใช้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะการสื่อสารของคุณในการดึงดูดลูกค้าใหม่ แต่ต้องระมัดระวังในการจัดการด้านโลจิสติกส์และการเงิน สรุป เดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีโอกาสที่ดีในหลายๆ ด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงิน การศึกษา และการค้าขายดวงดาวส่งเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และกล้าที่จะแสดงความสามารถของตนเองมากขึ้น อย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังในเรื่องการสื่อสาร และการจัดการด้านการเงินการวางแผนอย่างรอบคอบ และการตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วน จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ใช้พลังงานบวกและโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ก็ต้องรักษาความสมดุล และไม่ประมาท ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการวางแผนและเตรียมตัวสำหรับความสำเร็จในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวกลุ่มที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและพัฒนาความสัมพันธ์ดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความรักของคุณส่งผลให้บรรยากาศในความสัมพันธ์อบอุ่นและหวานชื่นมากขึ้นคุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกัน อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรผ่านราศีของคุณอาจทำให้เกิดความตึงเครียด ในความสัมพันธ์บ้างในบางช่วงคุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย หรือมีความเห็นที่ขัดแย้งกับคู่ครองสิ่งสำคัญคือการรักษาความใจเย็นและพยายามสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจการรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและหาทางออกร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันคุณอาจได้พูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ เช่นการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการวางแผนระยะยาวทำให้คุณและคู่ครองสามารถมองเห็นภาพอนาคตร่วมกันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีโอกาสได้ร่วมงานสังคม หรือกิจกรรมครอบครัวที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณคู่ครองและครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกลุ่มที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรผ่านบ้านความรักของคุณส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้มากเป็นพิเศษคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันอาจเป็นงานสัมมนากิจกรรมอาสาสมัคร หรือแม้แต่การท่องเที่ยวก็อาจนำพาให้คุณได้พบกับคนพิเศษ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณยังส่งเสริมให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้กล้าที่จะเข้าหาหรือแสดงความสนใจกับคนที่ถูกใจอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความหยิ่งผยอง เพราะอาจทำให้ผู้อื่น รู้สึกอึดอัดได้ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับข้อเสนอหรือคำชักชวน ที่น่าสนใจจากคนที่คุณกำลังคบหาอยู่แต่ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาอย่างรอบคอบดาวเนปจูนที่โคจรย้อนในราศีของคุณอาจทำให้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปและอาจตัดสินใจผิดพลาดได้ควรให้เวลาในการทำความรู้จักกันมากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญ ช่วงปลายเดือนอาจมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องคิดทบทวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินอยู่คุณอาจพบว่าสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์นั้นแตกต่างจากที่คิดไว้แต่แรกนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนตัวเอง และความต้องการที่แท้จริงในความรัก สำหรับผู้ที่เพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวมาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา และการค้นพบตัวเองคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวกุมในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ หรือเริ่มต้นความรักครั้งใหม่มีสูงแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญการเปิดใจรับฟังและสื่อสารอย่างจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นและมั่นคงยิ่งขึ้น